สบายดีทุกทุกท่านข้าพเจ้าธงชัยปรีชาเพชรเมืองลาวเนาะเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของแบรนด์ของ บี โฟร์ เม สร้างเสน่ห์กับตัวท่าน เนาะ ของบริษัท PML สองพันยี่สิบ จำกัดนั่นเอง มื้อนี้นะครับข้าพเจ้าจะมาบอกให้ฟังเรื่องราวของการเฮ็ดธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนาะว่าเราจะเฮ็ดธุรกิจขับเคลื่อนจั่งใดเนาะเดินแบบใด เพราะหลายๆคนก็ เฮ็ดธุรกิจอยู่แต่ว่า คือว่าเฮ็ดตามเฮ็ดตามแบบ แบบตัวเองอยากเฮ็ดเฮ็ดตามแบบบ่มีขั้นบ่มีตอนน่ะแล้วแต่ข้อยสิเฮ็ดจั่งซี้นะข้อยเข้าใจจั่งใดข้อยก็เฮ็ดจั่งซั้น โอเคก็ถือว่าบ่ผิดเนาะขอแต่ว่าเราได้ผลผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ เราเฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอแต่สามารถสร้างรายรับเข้าสู่กระเป๋าเราก็ถือว่าโอเคแล้วในการเฮ็ดธุรกิจว่าซั่นซะหากแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าจะให้ เป็นเรื่องราวเป็นขั้นเป็นตอนในการเฮ็ดธุรกิจเนาะว่าเราจะขับเคลื่อนจั่งใดมีขั้นมีตอนจั่งใด แล้วก็วิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดจั่งจะเฮ็ดให้เรานี่เฮ็ดธุรกิจแบบยืนยาวในวงการธุรกิจเครือข่ายหรือว่าสร้างธุรกิจเครือข่ายสร้างเครือข่ายธุรกิจหรือว่าจะสร้างตัวแทนจำหน่ายสินค้านั่นเองเนาะฉะนั้นเรามาเบิ่งว่าหัวใจธุรกิจ เนาะหัวใจธุรกิจหมายว่า สิ่งที่เราต้องทำหมายว่าถ้าเราเฮ็ดตามนี้นะ ตามหัวใจธุรกิจสี่ห้องเนี่ยหัวใจธุรกิจสี่ห้องเนี่ย หัวใจมีสี่ห้องเนาะเปรียบเหมือนกับคนเราเนี่ยหัวใจสี่ห้องแต่ละห้องนี่มีความสำคัญแบบใดเรามาเบิ่งว่า หัวใจของธุรกิจในการขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายหรือว่าสร้างเครือข่ายธุรกิจใช้ สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม นี่เป็นหัวใจธุรกิจหัวใจแบบนี้เลยทีเดียวตัวอย่างคือหัวใจเนาะหัวใจมันมีอยู่สี่ห้องแม่นบ่ สี่ห้องมันจะมี ห้อง เอส หนึ่ง ห้อง เอส สอง ห้อง เอส สาม แล้วก็ห้อง เอ็ม ฉะนั้นแต่ละห้องนี่เราต้องเฮ็ดให้ครบสี่ห้อง ถ้าเราเฮ็ดครบสี่ห้องนี่ปั๊บนี่หมายว่า เราจะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน ทีมงานเติบโต แล้วก็อยู่นำเราตลอดไปและรับได้ตลอดเวลา ฉะนั้นเรามาเบิ่งว่า ห้องที่หนึ่ง เอส หนึ่ง นี่ เอส หนึ่ง S มาจากคำว่า sale sale ก็คือแปลว่าการขาย ฉะนั้นเราต้องเฮ็ดหัวข้อที่หนึ่งก่อนถ้าเราเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดเฮ็ดหัวใจห้องที่หนึ่งก่อนคือขายก่อนขายให้ได้ ปิดการขายให้ได้ขายให้ได้เงินมาขายให้ได้กำไร การขายไม่ว่าเราต้องได้กำไรได้เงินมาแบบกำไร บ่แม่นการเอาสินค้าไปปล่อย <laughs> ไปปล่อยเขายืมไปหายไปเลยหรือว่า แบบ เคลียร์ให้กันช้าหรือว่าต่างๆจั่งซี้นะหรือว่าบ่ถูกตามเส้นทางทางธุรกิจนะการขายคือกันได้เงินมาได้กำไรฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเฮ็ดได้คือ เอส หนึ่ง ก็คือการการขายคือเซลล์เฮ็ดข้อที่หนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งสิลงลึกว่าการขายคือหยัง หัวใจห้องที่สอง สปอนเซอร์ สปอนเซอร์นี่คือการสนับสนุน การเชิญชวน การแนะนำ การ recruit ให้มาเป็นร่วมธุรกิจกับเฮา ให้มาเป็นเครือข่ายธุรกิจสร้างธุรกิจร่วมกัน ฉะนั้น เอส หนึ่ง แม่นเฮาขาย ขายก่อนเฮาขายก่อนจังมาสนับสนุนหรือว่าจังมาสนับสนุนคนอื่น จังมาช่วยเหลือผู้อื่น จังเอาเขามาเป็นเครือข่ายหรือขยายเครือข่ายสาขาเนาะ S ตัวที่สามเป็น Service หลังจากเฮามีทีมมีลูกค้า มีลูกค้าประจำต่างๆแล้วเฮาก็มา Service คือการบริการเฮาสิบริการลูกค้าเฮาแบบใดบริการแบบอ่าแบบให้ความความรู้ข้อมูลจั่งใดหรือสิมีโปรโมชันต่างๆ ในระบบของตัวเอง ในทีมของเจ้าของก็แล้วแต่เกิดว่าต้องมีการบริการ และตัว M ตัวสุดท้ายก็คือ Meeting เราต้องมีการประชุม ประชุมกับตัวแทนจำหน่ายรายสัปดาห์ รายเดือน รายสามเดือน รายหกเดือน รายปี มันต้องมีการประชุมกับกับกลุ่มของตัวแทนจำหน่ายของเราสี่ข้อนี้เฮ็ดไปตลอด แต่ว่าอย่าจะให้ขาดข้อใดข้อหนึ่ง เพราะถ้าว่าเราขาดข้อใดข้อหนึ่งก็หมายว่ามันบ่ได้ไปตามเส้นทางในการสร้างธุรกิจสร้างเครือข่ายสาขาธุรกิจเนาะคันเรามีแต่ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวก็หมายว่ามันก็ถูกบ่ได้ผิดแต่ว่ามันบ่แม่นธุรกิจเราสร้างเครือข่ายสาขาเราเฮ็ดคนเดียวเราก็ขายเอากำไรคนเดียวแล้วก็จบแบบนี้ก็ถูกเนาะแต่ถ้าว่าเราสิเฮ็ดกับคนเราอยากได้ตัวแทนจำหน่ายเราอยากขยายสาขาทั่วประเทศทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์อิหยังก็แล้วแต่มันต้องเฮ็ดครบหัวใจสี่ห้องนี้ คือเราขายเองแล้วเราก็มาชวนคนสนับสนุนคนอื่น ให้เขานี่เฮ็ดธุรกิจร่วมกับเราแล้วเราเองพาเขาเฮ็ดธุรกิจ เขาจึงเอิ้นว่าสนับสนุน หลังจากเรามีคนมาร่วมธุรกิจนำแล้วเราต้องสนับสนุนเขาบ่แม่นเอาประโยชน์นำเขาได้ฟังว่าสปอนเซอร์แปลว่าการสนับสนุนผู้อื่นเนาะพอสนับสนุนแล้วเราก็มา service เขาคือบริการเขา โดยจะให้โปรโมชันบ่จะให้การท่องเที่ยวบ่สิให้อิหยังก็แล้วแต่ตามการบริการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็แล้วแต่การบริการ การบริการนี่มันสิเฮ็ดให้คนที่อยู่มาเป็นทีมงานของท่านแล้ว มาเป็นเครือข่ายของท่านแล้ว เขาจะอยู่เลยและตลอดไปขึ้นกับความถี่ของการให้การบริการ ถ้าเราให้บริการดี คนที่มาอยู่นำเราบ่ว่าจะเป็นลูกค้าขาจร ลูกค้าขาประจำหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย เป็นสาขา เป็นอิหยังก็แล้วแต่ที่ร่วมธุรกิจกับเรานี่เขาจะเบิ่งขนาดของการบริการของท่าน เนาะถ้าท่านบริการดีเขาก็อยู่เลยถ้าบริการบ่ดีเขาก็ไปเฮ็ดอันใหม่ <laughs> แม่นบ่ล่ะเออฉะนั้นเมื่อบริการอย่างเดียวบ่ทันพอเนาะความห่างในการพบกันมันจะดนๆเทื่อสิกำลังใจในการเฮ็ดธุรกิจมันก็สิหดหายไปฉะนั้นมันต้องมีหัวใจห้องที่สี่เข้ามาก็คือ meeting ต้องมีการประชุม ออกตารางไว้เลยตัวท่านน่ะว่าท่านจะมีการประชุมกับเขาละรายอาทิตย์รายเดือนและสามเดือนและปีนี่แบบใดประชุมจังใดนี่คือสี่ข้อนี่ สี่ข้อนี่คือหัวใจหลักของการเฮ็ดธุรกิจขาดข้อใดข้อหนึ่งบ่ได้โอเคบ่ฉะนั้นอย่าขาดข้อใดข้อหนึ่งเริ่มต้นจากตัวเฮาขายก่อนขายเป็นขายได้ขายดีขายจนสามารถเป็นโค้ชเป็นคู่การขายเพื่อเฮาจะเอาวิชาการขายนี่มาสปอนเซอร์มาเฮ็ด เอส สอง มาสปอนเซอร์สนับสนุนคนอื่นหลังจากนั้นแล้วเฮาก็มา service ให้บริการสอนคนอื่นให้เขาเก่งคือเฮาและมีการประชุมให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเวลาสี่ข้อเด้อย้ำสี่ข้อเอามาเบิ่งบัดนี้เจาะลึกแต่ละข้อเป็นหยังต้องขาย Selling เนาะ Selling หรือว่าเซลล์นี่การขายการขายนี่คืออีหยังเนาะการขายนี่เป็นการสร้างผลกำไรในการทำธุรกิจมีแต่ขายเท่านั้นจะสิได้กำไรเราต้องเข้าใจได้ฉะนั้นค่าจะได้กำไรทางธุรกิจบ่ว่าจะเป็นกำไรจากการขายส่งกำไรขายย่อยเนาะกำไรจากการสร้างผลงานส่วนตัวอิหยังก็แล้วแต่เขาต้องเริ่มต้นจากการขายก่อนและการขายนี่ก็เป็นช่องทางส่งเสริมให้ลูกค้าบริโภคสินค้านำเฮานี่ซ้ำอย่างต่อเนื่องการขายทางโทรศัพท์การขายทางออฟไลน์ออนไลน์ก็แล้วแต่ก็คือเราต้องติดตามลูกค้าแล้วก็ขายซ้ำเฮ็ดให้คนที่เขาประทับใจในสินค้าอยู่แล้วมีการซื้อซ้ำอยู่ตลอดเวลานี่คือว่ามันสิเกิดช่องทางตัวนี้เขารู้ว่าเราเป็นนักขายเป็นเซลล์จริงๆเด้อนี่แล้วเขาเชื่อมั่นว่าเรานี่เป็นคนขายแล้วแหละเขาก็จะมาซื้อนำเราเป็นประจำก็คือเราก็ได้ยอดขายจากขายย่อยขายส่งเพิ่มเติมเข้ามาจากผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องนั่นเองเนาะและการขายนี่มันยังเป็นบทนำก่อนการแนะนำค้นหาสมาชิกใหม่เข้าสู่เครือข่ายหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายท่านั้นการขายนี่มันเป็นเส้นทางทำอิฐที่จะเฮ็ดให้เรานี่ไปพบพ้อคนใหม่ๆเนาะที่จะเฮ็ดให้เกิดมีผู้บริโภคมีผู้ซื้อซื้อแล้วเขาต้องเอาไปใช้ใช้แล้วประทับใจเขาจังกลายมาเป็นสอบถามเรื่องราวของการเอาไปขายแข่งกับเราแล้วก็เขาก็พอเขาเอาสินค้าเขาไปขายแล้วเลยกลายเป็นจุดเชื่อมต่อเริ่มต้นที่เขาจะตัดสินใจมาเป็นตัวแทนจำหน่ายในเครือข่ายของท่านฉะนั้นถ้าว่าท่านบ่ขายจังซี่มันก็ บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้คนอื่นเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อใจเฮาว่าเฮาเป็นมืออาชีพจริง และเขาก็บ่กล้าที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่าย ที่เฮ็ดนำเฮาต่อจากนั้นไป ฉะนั้นคนที่เก่งคนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้น ที่คนอื่นอยากมาร่วมธุรกิจนำเฮาต้องเป็นมืออาชีพ มืออาชีพด้านใดขาย เพราะว่าคนที่เขาอยากมาเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเฮาไม่ว่าเขาว่าตัวแทนจำหน่าย เขาก็เป็นผู้ขายเช่นเดียวกัน แต่คนที่เขาเริ่มขายตอนทำอิฐเขาก็สิบ่เก่งบ่มีความสามารถอิหยังมากมาย แต่เขาจะมาสอบถามจากตัวเฮาฉะนั้นถ้าเฮาบ่ขาย โอกาสที่จะได้ตัวแทนจำหน่ายต่อไปมีน้อยที่สุด เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเขาจะค้นหาคนที่ขายเก่ง คนที่สอนเขาได้ คนที่ปรึกษาได้ เป็นโค้ช เป็นครูเป็นที่ปรึกษาทางด้านการขายให้เขาได้ ฉะนั้นการขายจึงสำคัญนั่นเอง S ตัวที่ หนึ่ง คือการขาย โอเคเนาะ ข้อที่ สอง S ตัวที่ สอง คือสปอนเซอร์ สปอนเซอร์นี่ก็แปลว่าการสนับสนุนคำว่าสนับสนุนก็คือค้ำจุนช่วยเหลือ เบิ่งแยง ให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขาเติบโต ให้เขาเจริญก้าวหน้านั่นเองเนาะ ฉะนั้นเวลาเราสิไปสนับสนุนผู้คนอื่น หมายว่าเราสิไปชักชวนเขานั่นมาเป็นนักขายคือเฮาหรือมาเป็นเครือข่ายสาขาจากเฮาหรือมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเฮาอิหยังก็แล้วแต่เนาะก่อนสิฉะนั้นเราต้องเข้าใจคำว่าสปอนเซอร์คือการสนับสนุนบ่แม่นการชวนอย่างเดียวชวนมาแล้วต้องสนับสนุนเขาบ่แม่นชวนมาแล้วอิจฉาบังเบียดเขาจั่งซี้บ่ถูกต้องเนาะฉะนั้นการสนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์นี่มันเป็นการสร้างธุรกิจของตัวเองให้เจริญเติบโต ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง ถ้าเฮามีคนอยู่ในเครือข่ายสาขา มีทีม มีองค์กร มีคนขายหลายๆ มีตัวแทนจำหน่ายขายต่อจากเฮาหลายๆ หมายว่าธุรกิจของเฮาก็จะเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง เพราะว่างานของเฮา รายได้ของเฮาจะได้มามีอยู่สองสองทางหลักๆ สองทางที่หนึ่งจากการขายโดยตัวเฮาเองบ่ว่าจะเป็นการขายย่อยหรือขายส่งก็แล้วแต่ คือตัวเฮาขายเอง ตัวที่สองเฮาจะมีรายได้มาก็คือจากยอดขายขององค์กร ยอดขายของทีม ยอดขายของตัวแทนจำหน่าย เมื่อเฮามีตัวแทนจำหน่ายหลายๆรายได้ของเฮาจะเกิดความมั่นคงแบบ passive income หมายความว่าเฮ็ดงานน้อยเฮ็ดงานน้อยๆเมื่อยน้อยๆแต่เงินมันจะมาหลาย แต่ว่าก่อนจะฮอด ณ จุดนั้นเราต้องมีการสนับสนุนผู้คน หรือว่าต้องมีการสปอนเซอร์ มีคนภายใต้เราสปอนเซอร์นี่หลากหลาย แล้วก็กลายเป็นตัวแทนจำหน่ายจากตัวเราไป หมายว่าเอาจำนวนทวีคูณของผู้คนเนาะขายคนละน้อย คนละอันสองอัน แต่ร้อยคนพันคนขายเราก็จะเกิดรายได้อย่างมหาศาล ก็หมายความว่ามันจะเป็นการเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงของธุรกิจของเรานั่นเอง เห็นบ่ล่ะ เออ อันนี้คือการสปอนเซอร์ และการสปอนเซอร์ยังเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจและ แบ่งปันสิ่งดีๆนี่ในเรื่องของสุขภาพ หรือว่ารายได้ หรือความงาม การพัฒนาคุณภาพชีวิต ความสำเร็จ ให้กับตัวเราเองและผู้อื่น ฉะนั้น เมื่อเฮาคำว่าสปอนเซอร์บ่หมายว่าเฮาจะชวนเขานะมาเพียงแต่มาขายของมาซื้อของ บางคนก็เขาบ่มักการขาย บางคนเขาบ่มักการขายแต่ทุกคนมักการซื้อ ฉะนั้นเฮาอาจจะแนะนำเขาทางด้านอาชีพ ทางด้านธุรกิจ ทางด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เฮาแนะนำในรูปแบบนี้ หมายว่าการสปอนเซอร์ยังช่วยคนอื่นนี่สามารถที่จะ พัฒนาเจ้าของได้และเฮาจะมาส่งเสริมสนับสนุนกันช่วยเหลือและจับมือกันประสบความสำเร็จ ในชีวิตอีกด้วย ฉะนั้นนี่คือการ การสปอนเซอร์เนาะ นี่คือการสปอนเซอร์ให้โอกาสผู้อื่นนำพร้อมนั่นเองเนาะนี่คือการสปอนเซอร์ให้ทุกท่าน เอาการสปอนเซอร์ที่ดีบัดนี้ก็คือเฮ็ดจังได การสปอนเซอร์ที่ดีก็คือการนำผู้คนเข้ามา ในองค์กรของเฮานี่โดยการแนะนำเขาให้เป็นในสิ่งที่เฮาเป็นแล้ว เฮาเป็นแล้วเรื่องใดให้เฮาแนะนำให้เขาเป็นเรื่องนั้นเนาะเฮาต้องบ่ขายฝันเฮาต้องบ่ขายแบบแผนธุรกิจหลายเกินไป ขายความรวยหลายเกินไปจังซี้เฮาต้องขายคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และก็ขายคุณภาพของตัวเฮานำเพราะว่าคนเขาจะมานำเฮานี่ เขาจะมาเบิ่งในสิ่งที่เฮาเป็น ถ้าเฮาเป็นแบบใดคนอื่นก็อยากเป็นนำถ้าเฮาบ่เป็นหยังเลย บ่มีความสามารถหยังเลยบ่มีความเก่งหยังเลยปรึกษาหยังบ่ได้เลย และชวนมารวยรวยแล้วเขาก็สิเบิ่งเฮาว่าตัวเฮาผู้ชวนนี่รวยหรือยังมันก็เป็นการความเชื่อถือกันมันก็น้อยลง เพราะว่า เฮาชวนผิดทางนั่นเองเนาะฉะนั้นการสปอนเซอร์เฮาต้อง คำว่าสนับสนุนเฮาต้องสนับสนุนคนในสิ่งที่เฮานี่ถนัด เนาะคันซั้นคันเฮาบ่มีความถนัดเฮาจะไปสนับสนุนเขาได้จั่งใด เขาก็สิเบิ่งเฮาติไอ้ผู้สิมาสนับสนุนข้อยนี่มีหยังแหน่เป็นอิหยังแหน่เก่งอิหยังแหน่ข้อยสิเชื่อถือได้แนวใดว่าเจ้าเก่งข้อยจั่งสิสิยอมให้เจ้ามาสนับสนุนข้อย เช่นเดียวกันเนาะเช่นเดียวกันฉะนั้นนี่คือการสปอนเซอร์หัวใจห้องที่สองนั่นเอง หัวใจห้องที่สามคือการ service service คือการให้บริการหรือว่าการบริการ ทีมงานจะอยู่นำเฮา เนาะตลอดปีตลอดไปหรืออยู่แล้วก็เลิกขึ้นกับการให้ service ของท่านกับทีมงานของท่าน ฉะนั้นการ service นี่ก็คือการบริการที่ดี จึงจะนำมาถึงความประทับใจ ความไว้วางใจ ความเชื่อมั่นในตัวเฮาและธุรกิจ ถ้าเฮาบริการบ่ดี หรือบ่พอใจเขาก็สิเลิกไปซื้อขายนำผู้อื่น ถ้าเฮาบริการดี บริการประทับใจ เออราคาของเฮาอาจจะขายแพงในนิดนึง แต่เขาก็ต้องยังยอมรับการบริการและซื้อนำเฮาตลอดเพราะว่า เฮาขายสินค้า บ่เพียงแต่ว่าขายในรูปแบบของราคาเฮาขายในรูปแบบของการให้บริการที่ดีเยี่ยมเหนือกว่าผู้อื่นนั่นเองเนาะฉะนั้นการบริการก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี มีส่วนที่ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงและถาวร ถ้าเฮาบริการบ่ดีนี่ส่วนหลายนี่คนเฮาก็บ่พอใจแต่เขาก็จะบ่ซื้อซ้ำบ่บ่พอใจเขาก็บ่ตัดสินใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่าย ฉะนั้นการบริการนี่ท่านต้องเรียนรู้จากผู้เขาประสบความสำเร็จแล้วเรียนรู้จากทักษะของตัวเองนำเรียนรู้จากหลากหลายเรียนรู้จากลูกค้าเรียนรู้จากคนอื่นๆที่เขามีความถนัดด้านนี้เนาะด้านนี้เนาะเขาก็หาวิชาหาความรู้เอาเนาะนี่คือการบริการนั่นเอง ส่วนหัวใจ ห้องที่สี่ห้องสุดท้ายคือ meeting meeting คือการประชุม ฉะนั้นเมื่อเฮามี สาม เอส แล้วเนาะมีเซลล์การขายมีสปอนเซอร์มีทีมงานแล้วเฮามีการบริการที่ดีแล้ว ฉะนั้นเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเฮาต้องมีแผนในการประชุมรายอาทิตย์รายเดือนรายสามเดือนรายปีเฮาต้องออกแผนประชุม เพราะว่าการ meeting นี่เป็นการประชุมนี่ก็คือเป็นการพัฒนาความรู้ประสบการณ์ทักษะการทำงาน ตลอดจนแนวทางทำธุรกิจให้เหมาะสมกับความสำเร็จของตัวเองและก็ลูกทีมเฮาได้ฉะนั้นมาเบิ่งว่าการประชุมนี่มันอาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์เรื่องความรู้ต่างๆ บางคนเฮาบ่รู้ว่าทีมงานตัวแทนจำหน่ายของเฮาเนี่ยมีปัญหาเรื่องใดถ้าเขามีปัญหาเรื่องใดคันเขามีปัญหาเรื่องการขายเฮาก็ต้องมาแบ่งปันความรู้พัฒนาความรู้เรื่องการขายให้เขา แต่เขามีปัญหาเรื่องการสปอนเซอร์ผู้อื่นแหละยุ่งยากเขาท้อเขากำลังใจหมดเฮาก็ต้องเอาเขามาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องนี้ แล้วก็สอนความรู้สอนทักษะพัฒนาให้เหมาะสมกับปัญหาที่เขาพบเจอเพื่อที่ให้ธุรกิจเฮามั่นคงเนาะและเมื่อทุกครั้งที่ท่านมาเจอกัน ทุกครั้งที่ไม่เห็นหน้ากันนี่ เขาเจ้าสิมีกำลังใจเสมอเมื่อมีการประชุมฉะนั้นอย่าขาดการประชุม อย่าสิตัดถิ่มสักอย่างหนึ่งหัวใจสี่ห้องนี้ต้องสมบูรณ์เนาะและการประชุมนี่มันยังเป็นการกระตุ้นให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ แม้ที่เจออุปสรรคหรือปัญหาก็สามารถแก้ไขและให้ประสบความสำเร็จได้ตลอดเวลา ถ้ามีการประชุมตลอด พบหน้ากันกำลังใจมาโหลด ได้จับมือได้ทักทายกันได้มานั่งแชร์ประสบการณ์ได้มานั่งกินกาแฟนำกันได้มาแบ่งปันความรู้สึกดีนำกัน เขาก็มีกำลังใจฝืนขึ้นมา ฉะนั้น สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม นี่สำคัญที่สุดในการเฮ็ดธุรกิจ อย่าลืมว่าเป็นหัวใจหลักของการเฮ็ดธุรกิจนั่นเอง เอส หนึ่ง ขาย เอส สอง สปอนเซอร์ขยาย ขยายบุคคล และ เอส สาม นี่เป็น Service การบริการ และ เอ็ม ก็คือ Meeting การประชุม สี่ข้อนี่ทุกท่านย้ำไว้โลด ย้ำไว้โลด ก็คือต้องเฮ็ด ต้องทำเป็นข้อๆไป บ่แม่นฟังแล้วก็จบได้ บ่แม่นจะบอกว่าเออมันบ่แม่นเรื่องของข้อยเรื่องของบริษัท บริษัทเขาเฮ็ดอยู่แล้ว เพราะว่าเฮ็ดตามสี่ข้อนี้คือหัวใจของธุรกิจที่บริษัทต้องทำแต่ถ้าว่าตัวท่านนี่อยากเจริญเติบโตอยากมั่นคงอยากมีรายได้ตลอดท่านก็ต้องเฮ็ดสี่ข้อนี้ ย้ำเด้อหนึ่งเฮาต้องขายก่อน ขายจนเกิดความเก่งเป็นความรู้เป็นทักษะ แบบสามารถ บอกต่อได้สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ด้วยวิชาการขายของเฮา ฉะนั้นการขายของเฮาอย่างสินค้าของ บี โฟร์ เม นี่สินค้าเฮาหลากหลายและราคาบ่แพง และเป็นสิ่งที่แบบซื้อขายได้กันง่ายๆน่ะเว้าง่ายขายง่าย ซื้อง่ายขายคล่องทุกอย่างดีหมดเพียงแต่ว่าให้ตัวท่านนี่ดึงตัวเองนี่ มาเป็นแบรนด์ของเจ้าของเอา บี โฟร์ เม เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะสิเลือกผลิตภัณฑ์ความงามเรื่องใดก็ตาม เอ่อสิเอาครีมบำรุงผิวก็ได้ สิเอาเอ่อครีมน้ำหอมสิเอาครีมกันแดดครีมบำรุงสิเอาสบู่สิเอากาแฟเอาอิหยังก็ได้ที่มาตั้งเป็นแบรนด์ของเจ้าของ แบรนด์ของเจ้าของก็คือให้ท่าน บอกตัวเองเสมอว่าว่าเฮานี่ ใช้สินค้าตัวนี้ได้ดีแล้วก็เป็นชีวิตจิตใจที่เฮาต้องใช้แล้วก็บ่ลืมเลยและต้องใช้มันทุกวัน เมื่อใดบ่ใช้แล้วนอนบ่หลับนะและเฮาก็ฝึกตัวเองขายให้เกิดกำไรจากการขายปิดการขายให้เก่ง จนเชื่อมั่นว่าตัวเองนี่เก่งแล้ว มีความสามารถแล้ว สุดยอดแล้วเป็นไปได้แล้วเฮาจึงค่อยขยับตัวเองมาหัวใจห้องที่สองคือห้อง เอส สอง เนาะ S ตัวที่สองก็คือสปอนเซอร์คือการสนับสนุนเฮาเป็นแล้วเฮาจังไปสนับสนุนคนอื่น สนับสนุนคนอื่นไม่ว่าหยังเมื่อเฮาขายเป็นแล้วเฮาก็ชวนผู้อื่นมาเขาตอนเขาชวนเขาสิว่าข้อยบ่เก่งข้อยบ่มีความสามารถข้อยเฮ็ดบ่ได้ข้อยบ่เป็นเฮาก็สิตอบเขาว่าบ่เป็นหยังดอกเจ้าบ่เป็นข้อยสิสนับสนุนเจ้าเห็นบ่ ข้อยสิช่วยเหลือเจ้าข้อยสิสอนให้เจ้าข้อยสิเป็นโค้ชให้เจ้าเป็นครูให้เจ้าและเขาก็สิไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็ยอมมาเป็น ธุรกิจกับเฮาแล้วก็สามารถเป็นตัวแทนจากเฮาเพราะเขาเชื่อมั่นตัวเฮาว่าสิสปอนเซอร์เขา เออหลังจากนั้นเขาจึงขยับมาเข้าสู่ห้องที่สาม คือ เอส สาม Service บัดนี้หลังจากที่เขาเริ่มมาขายแล้วเขามีทีมขายแล้วเขามีตัวแทนจำหน่ายขายได้แล้วเขาก็บริการเขาหนึ่งความรู้สองทักษะสามประสบการณ์สี่กำลังใจหยังก็แล้วแต่เนาะ ห้าโปรโมชั่นต่างๆโปรโมชั่นสินค้าโปรโมชั่นเที่ยวอิหยังก็ได้ที่เฮ็ดให้เขาได้อยู่นำเฮาตลอดไป คนที่เริ่มล่วงจากธุรกิจไปแล้วก็บ่พอใจแม่ทีมบ่พอใจผู้สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเพราะว่าการให้บริการมื้อทำอิฐกับปัจจุบันนี่มันบ่คือกัน คือเอิ้นว่ามันบ่ต่อเนื่องมันมันแบบคนละเรื่องกันหั้นนะจากจากมื้อทำอิฐที่ชวนมากับตอนนี้มันคนละเรื่องกันคือว่าการบริการ แบบบ่ต่อเนื่อง การบริการแบบบ่ประทับใจ เขาก็เลยเลิกไปแล้วไปเฮ็ดอันใหม่ในที่สุดเออและสำคัญคือตัวหัวใจของที่สี่คือการประชุมการ meeting การประชุมการ meeting มันสิเฮ็ดให้คนมาพบกัน สร้างสรรค์บรรยากาศร่วมกันจากท้อนี่จากกำลังท้อกำลังเมื่อยกำลังบ่กำลังสิเลิกแล้วสินะพอมีการประชุมรายอาทิตย์รายเดือนและสามเดือนรายปีหยังก็แล้วแต่พอมาเจอกันปึ๊บกำลังใจเขาจะกลับขึ้นมา และก็สู้ส้นต่อบ่เป็นหยังให้แก้ไขอยู่ที่ห้องประชุมนี้ ก็คืออ่าขายบ่เป็นเฮาก็สอนขาย ขยายบ่เป็นสนับสนุนบ่เป็นก็สอนสนับสนุน บริการบ่เป็นก็สอนบริการ ประชุมบ่เป็นก็สอน meeting สอนประชุมเห็นบ่คือเฮาสามารถเจรจาได้คุยกันได้อยู่ที่ meeting ได้นี่คือเอิ้นว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมกันเป็นทีม สามารถจับมือกันเดินนำกันเป็นทีมใหญ่ได้ในที่สุด เห็นบ่นี่คือหัวใจธุรกิจ อย่างเฮาเฮ็ดความสำเร็จบนเส้นทางของธุรกิจ บี โฟร์ มี ของเฮาแหละ เริ่มต้นจากขายก่อน อย่าฟ้าวไปหยังมากมายเนาะบ่ฟ้าวไปวิ่งหาสมาชิก หาลูกค้าหานั่นหานี่อย่าฟ้าวเฮ็ด S ข้อหนึ่งให้ได้ก่อน คือขายให้มันเกิดความชำนาญแล้ว ขายได้แล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้ว ขายเก่งแล้วตอบคำถามการขายได้แล้วเฮาจั่งไปสปอนเซอร์ผู้อื่น จั่งชวนเขาสนับสนุนเขา พอสนับสนุนมาแล้วก็ให้บริการอย่างดีเยี่ยม และจัดระบบประชุมกันทุกๆ อาทิตย์ ทุกๆ เดือน ทุกๆ สาม เดือนและทุกๆ ปีมันมีขั้นตอนในการเดินนี่คือเป็นขั้นตอนสู่ความสำเร็จเฮาโอกาสจะ success ด้วยหัวใจสี่ห้องก็คือ Sales Sponsor Service และ Meeting ข้าพเจ้าย้ำไปย้ำมาย้ำมาย้ำไปเพราะอยากให้เฮานี่เข้าใจอย่างลึกซึ้งในหัวใจของธุรกิจ บี โฟร์ มี สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม ย้ำเด้อย้ำให้ท่านอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ท่านนี่รู้ซึ้งแล้วก็ส่งต่อนั่นเองเนาะฉะนั้นบ่ได้ก็ต้องได้ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จบ่มีคำว่าบ่ได้อยากได้อยู่ต้องได้บ่ได้ก็ต้องได้บ่ได้ก็ต้องได้เฮาต้องได้ถ้าอยากประสบสำเร็จเฮาต้องได้เท่านั้นเออชีวิตเฮาจังสิเปลี่ยนในที่สุดได้ฉะนั้นข้าพเจ้าก็อยากบอกสู่ฟังเนาะว่านี่คือเส้นทางที่เฮาจะขับเคลื่อนนำพาสู่ความสำเร็จ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม คือหัวใจสำคัญของธุรกิจต้องเฮ็ดได้ทุกท่านบ่แม่นฟังซื่อๆได้ต้องเฮ็ดเนาะ เอส หนึ่ง ก็คือขายขาย เอส สอง คือสปอนเซอร์คือส่วนขยายสาขาขยายตัวแทนจำหน่าย เอส สาม คือ Service บริการเขาอย่างสุดใจ แล้วก็ หนึ่ง เอ็ม คือ meeting อย่าบอกว่าแม่นอยู่คนนั้นคนนี้อย่าสิหาเหตุผลมา support ให้ตัวเองอยู่ที่เดิม อย่าหาเหตุผล support เจ้าของให้เจ้าของล้มเหลว อย่าหาเหตุผลมาตั้งไว้ให้เจ้าของอยู่แค่นี้เฮาบ่โอเคเนาะฉะนั้นถ้าอยากได้อยากสำเร็จต้องเฮ็ดตาม สาม เอส บวก หนึ่ง เอ็ม เฮ็ดทุกมื้อทุกวัน ทุกอาทิตย์ ทุกเดือนเฮาก็โอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โต นี่คือสิ่งดีๆ ที่ข้าพเจ้าอยากฝากไว้เนาะบ่เข้าใจบ่ได้ได้ท่านถามเพิ่มเติมในคลิปต่อๆไปข้าพเจ้าก็เอาข้อมูลให้ประมาณนี้เนาะเพื่ออยากให้ทุกท่านนี่ฟังลึกซึ้งและเข้าใจย้ำเด้อ สาม เอส หนึ่ง เอ็ม เนาะ เอส หนึ่ง ขาย เอส สอง ขยาย หรือว่าสปอนเซอร์สนับสนุน เอส สาม บริการ เอส สี่ ประชุมเฮ็ดตาม สี่ ข้อนี่ออกแผนเฮ็ดทุกวันทุกวันเฮาก็สิได้กันทุกวัน โอเคเนาะข้าพเจ้าธงไชยปรีชาเพชรเมืองลาวสำหรับคลิปนี้ก็สิสิ้นสุดเพียงเท่านี้ได้เจอกันคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกทุกท่าน